คือที่ร้านน่ะต้มไปขายไปใหม่สดทุกวันของใหม่มันจะอร่อยอยู่แล้วเป็นรุ่นที่3ค่ะขายมาประมาณเกือบจะ90 ปีตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่2แล้วขายตั้งแต่ชาม3ตังค์ต้องคนอายุ80ขึ้นไปถึงจะทันเราก็ไม่ทันเหมือนกันพ่อก็ไม่ทันเพราะว่าเป็นรุ่น2ที่ร้านจะต้มไม่จนเละเกินแต่พอดีพอดีอะไรเงี้ยบางคนก็จะชอบแบบขอเหนียวเหนียวหน่อยก็มีก็ได้แล้วแต่ก็มีทุกส่วนเปื่อยสามชั้นเปื่อยไม่มันเปื่อยติดเอ็นหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเปื่อยเนื้อเนื้อคือเนี่ยคือลูกค้าตั้งกันมาเองอย่างโกเบก็เป็นโกเบเมืองไทยไม่ได้เป็นโกเบญี่ปุ่นเนื้อโกเบก็คือเป็นเนื้อเปื่อยเนื้อเนื้อมันก็คือจะไม่มีมันเมื่อก่อนมันขายไม่ได้เลยนะเพราะมันเป็นเนื้อเนื้อคนไม่ค่อยชอบกินชอบกินติดมันนิดนึงอะไรมันจะหอมกว่านี่คือจากลูกค้าที่พูดกันมาแต่เดี๋ยวนี้คือเหมือนกับสุขภาพมีไขมันเยอะอะไรเยอะเขาก็เลยเริ่มกินเยอะขึ้นที่ร้านไม่ได้ใส่อะไรเพียงแต่ว่าเนื้อเนี่ยใหม่สดมันก็ตุ๋นไปเรื่อยๆโดยที่ว่าไฟประมาณปานกลางจนกว่าเนื้อจะเปื่อยแล้วคอยดูเนื้อตลอดเวลาให้เนื้อมันเนี่ยไม่เละไปไม่เหนียวไปไม่อะไรไปอันนี้มันก็ต้องมีประสบการณ์ที่ลวกน้ำตลอดเวลาก็คือหมายว่าหม้อน้ำซุปอะถ้าลวกเนื้อสดตับอะไรพวกเนี้ยลวกไปมันก็จะหวานน้ำก็ยิ่งข้นไปเรื่อยๆเพราะน้ำเลือดเนื้อเนี่ยมันอยู่ในหม้อพ่อเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องคุณภาพเนื้อชามต่อชามที่สับแล้วก็เนื้อตุ๋นใหม่ทุกวันไม่ว่าจะเป็นเครื่องปรุงก็จะใหม่ทุกวันพริกนี่ปรุงใหม่ทุกวันของใหม่มันจะอร่อยอยู่แล้วคุณวินัยเขาจะเป็นคนไปซื้อเนื้อเองที่ตลาดหลายๆตลาดไปเลือกเองไปเอามาเองแล้วก็มาต้มของแต่ละวันใหม่ทุกวันส่วนใหญ่จะเป็นพวกตุ๋นๆที่มันเปื่อยๆมันต้องใช้เวลาคนถ้ารู้เป็นลูกค้าประจำเนี่ยเขาก็จะโทรมาจองไว้ก่อนถ้าเวลาจะมาทานเนี่ยโทรมาก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็สั่งไว้เราก็ทำไว้ให้รถผ่านมารับไปเลยก็ได้ถ้าไม่ได้กินที่ร้านที่ได้ใช้ไร้เทียมทานเนี่ยเป็นเจ้าแรกในประเทศที่ใช้ไร้เทียมทานเมื่อก่อนน่ะคุณสันตินักชิมอาหารเขาก็มาทานที่ร้านสมัยก่อนหนังจีนน่ะเรื่องกระบี่ไร้เทียมทานน่ะมันดังเขาก็เลยบอกว่าตั้งชื่อให้เป็นเกาเหลาเนื้อไร้เทียมทานก็ใช้มาตลอดแต่สมัยก่อนเนี่ยที่เราใช้กันเนี่ยพ่อไม่ได้จดทะเบียนคนก็เลยไปใช้กันหลากหลายที่ร้านเซี้ยเกาเหลาเนื้อตลาดวิลกานะคะที่ร้านเปิดตั้งแต่8 โมงปิดบ่าย 2ค่ะไม่มีสาขานะคะเป็นเจ้าแรกในประเทศที่ใช้ไร้เทียมทานค่ะ